เฮ้เฮ้สวัสดีครับเพื่อนๆเราคนรักบาร์บี้ทุกคน เมื่อวันที่หนึ่งพฤษภาคม ได้มีผู้ใช้คนหนึ่งบนอินสตาแกรมโพสต์รูปของภาพยนตร์บาร์บี้พร้อมบอกวันกำหนดฉายบน Netflix Brazil เอาไว้ ซึ่งก็มีทั้งหมด เจ็ด ภาคกันเลยทีเดียว จะมีภาคไหนบ้างนั้น และมีกำหนดฉายเมื่อไหร่ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ และนี่ก็ถือเป็นอีกหนึ่งข่าวดีของแฟนๆบาร์บี้เลยล่ะครับ แต่ละภาคที่นำมาฉายก็สุดยอดไม่แพ้กันเลย และบางภาคก็ไม่ได้มีฉายในประเทศไทยอีกด้วย น่าเสียดายจริงๆเลยล่ะครับ ส่วนตัวคิดว่าที่ Netflix Brazil สามารถนำภาพยนตร์บาร์บี้มาฉายได้เยอะ ก็เพราะว่าแฟนคลับในประเทศนี้น่าจะมีเยอะกว่าหลายๆประเทศเลยล่ะครับ โอเค ในเมื่อเห็นดังนี้แล้วก็อย่าลืมเข้าไปกดรับการแจ้งเตือนกันไว้นะครับและสำหรับคนไทยที่อยากจะเข้าไปดู ถ้าคิดว่าเน็ตของตัวเองดีพอแล้วก็สามารถลองกันได้เลยนะครับ โอเค ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับผม บ๊ายบาย